สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับมาดูคุณสมบัติของคลื่นนะครับ ธรรมชาติของคลื่นเนี่ยจะประพฤติตนอยู่4ประการดังต่อไปนี้เราเรียกว่าคุณสมบัติของคลื่นนะครับ อันแรกเลยนะครับ <coughs> เขาเรียกว่าคุณสมบัติของการสะท้อน คือถ้าเป็นคลื่นแล้วเนี่ยเมื่อเดินทางไปเจอตัวกลางใหม่มันจะสะท้อน นะครับ โดยยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่า คลื่น ตรงนี้เป็นสันคลื่นนะครับหรือหน้าคลื่นก็แล้วแต่เดินทางมานะครับไปเจอกับตัวกลางใหม่สมมติว่าตัวกลางอยู่ตรงนี้นะอันนี้คือตัวกลางนะฮะ อันนี้ตัวกลางหนึ่งเจอตัวกลางใหม่ ตัวคลื่นเนี่ยพอชนเข้าปุ๊บมันก็จะสะท้อนครับ สะท้อนไป เนี่ยถ้าเกิดว่าอาจารย์วาดเป็นแนวทิศทาง v ความเร็วของมันก็จะมาอย่างนี้ใช่ไหมครับขอเป็นสีเหลืองก็แล้วกัน ปึ้ง ตรงนี้เขาเรียกว่ารังสีตกกระทบนะ รังสีตกกระทบ แล้วก็สะท้อนไป อันนี้เขาเรียกว่ารังสีสะท้อน นะรังสีตกกระทบรังสีสะท้อน เขาพบว่านะครับมุมตกกระทบหรือมุมเนี่ยมุมที่ทำกับเส้นตั้งฉากกับพื้นผิวเนี่ยนะอาจารย์ให้เป็นเซต้า1นะ กับมุมเนี้ยไอเนี้ยคือเซต้า2นะมันจะเท่ากันเสมอ นะเขาพบว่า เซต้า1เนี่ยเท่ากับเซต้า2หรือเขียนเป็นภาษาคือ มุมตกกระทบ เท่ากับมุมสะท้อน อันนี้เขาเรียกว่ากฎการสะท้อนครับ Law of reflection นะครับเนี่ยครับนิสิตตัวที่ต้องจำเนี่ยคือมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนเป็นอันแรกเลยกฎข้อแรกของการ สะท้อนเลยนะครับเกี่ยวกับการสะท้อนอีกอันหนึ่งก็คือว่า รังสีตกกระทบอย่างที่อาจารย์บอกนะกับรังสีสะท้อนเนี่ยมันจะต้องอยู่ในระนาบเดียวกันเสมอ นะครับคำว่าระนาบอันนี้ ในที่พวกเราเห็นเป็นเส้นอยู่เนี่ยก็เนื่องจากว่าอาจารย์วาดปากกาจดปากกาลงไปบน จอคอมใช่ไหมครับเนี่ย ถ้าอาจารย์ยกปากกาออกก็ไม่เป็นเส้นแสดงว่ามันอยู่นอกระนาบนั่นเองเพราะจอคอมของอาจารย์ก็คือระนาบ ตกกระทบเขาบอกว่า รังสีสะท้อน จะอยู่ในระนาบเดียวกับรังสีตกกระทบ โอเคนะ รังสีสะท้อน จะอยู่ใน ระนาบเดียวกับ รังสีตกกระทบ เนี่ยครับมี2ตัวที่พวกเราจะต้องรู้จัก เนี่ยนะครับอันแรกก็คือมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน อีกอันหนึ่งคือ รังสีตกกระทบกับรังสีสะท้อนนี่ต้องอยู่ระนาบเดียวกัน นะครับ ถามว่าพิสูจน์ได้ไหมก็พิสูจน์ได้ครับ หลักที่นักฟิสิกส์กับนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยเข้ามาพิสูจน์ในเรื่องนี้ก็คือ หลักที่เรียกว่า Fermat Fermat นี่เป็นชื่อคนนะครับ Fermat Energy เอ้ย Fermat Principle นะครับ Fermat Principle เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจารย์จะพิสูจน์ให้ดูนะครับโดยใช้ Fermat Principle นะครับข้อที่2คุณสมบัติอันที่2ของมันก็คือการหักเห ภาษาอังกฤษเรียกว่า refraction พยายามจำภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาสากล อันนี้ reflection อันนี้ refraction ปรากฏการณ์นี้บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คลื่นเดินทาง ผ่านเข้าไปในตัวกลางนะ เนี่ยคลื่นหน้าคลื่นเนี่ยหรือรังสีตกกระทบ ของคลื่นเดินทางมาอย่างเงี้ย ตกลงกระทบลงไปในบนตัวกลางตัวกลางอันเดิมนี่แหละ แต่คราวนี้เราจะไปสนใจตัวที่มันวิ่งผ่านไป แน่นอนแหละรังสีตัวนี้มันก็สะท้อนไปตามที่เราว่ากันไปเมื่อกี้ใช่ไหม เนี่ย แต่มันมีบางส่วนที่มัน ผ่านเข้าไปในตัวกลางไอ้ตัวที่มันผ่านเข้าไปในตัวกลางเนี่ยนะครับ มุมของมันจะไม่เท่าเดิมละ เนี่ย มุมถ้าตรงนี้เป็นเซตา1อันนี้เป็นเซตา2มุมเซตา1กับมุมเซตา2เนี่ยมันไม่เท่ากันละ ธรรมชาติว่าแบบนั้น เนี่ยคลื่นก็จะมาอย่างเงี้ยครับคลื่นที่ผ่านเข้าไปในตัวกลาง ตัวกลางนี้สมมุติว่าอาจารย์เรียกว่าตัวกลางที่1นะ ตัวกลาง1อันนี้ตัวกลาง2สิ่งที่แตกต่างกันเลยนะธรรมชาติของคลื่นเนี่ย v เปลี่ยนไปด้วยอันนี้ถ้าเป็น v 1 v 2ไม่เท่ากัน นะครับ v เปลี่ยนไป เอ๊ะ v เปลี่ยนไปนี่เราจะนิยามฟิสิกส์เนี่ยยังไงเขาก็นิยามว่าอ๋อมันเป็นคุณสมบัติของตัวกลาง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งนิยามไปตัวหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่า n ครับ โดยนิยาม n เนี่ยเท่ากับ c c คือความเร็วแสงอันนี้ก็คือ v v คือความเร็ว เขานิยามความเร็ว ของคลื่นที่วิ่งในตัวกลางนั้นน่ะ เนี่ยเป็นสัดส่วนกับความเร็วแสงเนี่ยเรียกว่า n n เรียกว่า reflection index หรือดัชนีหักเหจำนะครับ เนี่ย reflection index Refraction index ดัชนีหักเหอันเนี้ยที่ต้องจำก็คือ n เท่ากับ c ส่วน v ตัวเนี้ยนิสิตลองคิดดู ถ้า v เท่ากับ c เป็นไงครับ n เท่ากับ 1 สุญญากาศก็มี n เท่ากับ 1 ถ้า v มันน้อยกว่าอย่างในกระจกเนี่ย v มันน้อยไอ้ v มันคลื่นที่วิ่งในกระจกเนี่ยมันช้ากว่าวิ่งในความเร็วแสงเองต้อง n ต้องมากกว่า 1 ถูกไหมมันก็กลายมาเป็นคุณสมบัติของตัวกลางเราเรียกว่า n1 ก็แล้วกันอันนี้ก็เป็น n2 โอเคไหม n1 กับ n2 นะครับ คนที่พบแล้วก็อธิบายคนนี้ได้เขาเรียกว่าชื่อว่า Snell นะครับ Snell's law เป็นกฎของ Snell Snell's law บอกว่า sin เซตา1ส่วน sin เซตา2เนี่ยจะเท่ากับ v1 ส่วน v2 เลยนะ v1 ส่วน v2 รู้ใช่ไหมว่า v คืออะไรคือความเร็วในตัวกลาง1ความเร็วในตัวกลาง2นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คือ f นะ f เนี่ยจะไม่เปลี่ยน f1 จะเท่ากับ f2 เลย ไม่เปลี่ยนนะครับ f ไม่เปลี่ยนอันนี้ต้องอาจจะต้องจำอย่างเข้าใจก็คือว่าแหล่งกำเนิดมันแหล่งเดียวกันปึ้ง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 ยังไงก็ต้องมาความถี่เท่ากันนะครับความถี่ไม่เปลี่ยน เมื่อความถี่ไม่เปลี่ยนถ้าเราใช้สมการ v เท่ากับ f lambda นะถ้าความถี่ไม่เปลี่ยนนะเพราะฉะนั้น v 1ก็จะเป็น f lambda 1ใช่ไหม v 2ก็เป็น f lambda 2ถ้าเอาไอตัว v เนี่ยเข้าไปแทนในเนี้ยแทนเนี้ยอาจารย์จะได้เป็น lambda 1ส่วน lambda 2หรือถ้าเอานิยามตัวเนี้ย n เท่ากับ c ส่วน v เนี่ยนะครับเนี่ย n 1เท่ากับ c ส่วน v 1ใช่ไหม n 2เท่ากับ c ส่วน v 2ถ้าเอาตัว v เนี่ยไปแทนในสมการเนี้ยอาจารย์จะได้ n 2ส่วน n 1ไอ้ตัวนี้แหละครับนิสิตที่ต้องจำอย่างน้อยที่สุดจำไว้ชั่วคราวก็ได้ครับ เดี๋ยวคลิปถัดจากคลิปที่อาจารย์พิสูจน์เรื่องกฎสะท้อนอาจารย์จะพิสูจน์เรื่องกฎสเนลให้ดูนะครับโดยใช้ Fermat Principle นะครับข้อที่3คุณสมบัติอันที่3ของคลื่นก็คือการแทรกสอดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า interference ก็บอกว่าคลื่นสองขบวนเนี่ยจะเดินถ้ามีความถี่เท่ากันนะเดินทางมันจะมาแทรกสอดกันนะครับแทรกสอดกัน ก็อาจจะมีทั้งแทรกสอดแบบเสริมกันและแทรกสอดแบบหักล้างกันนะครับ อาจารย์ไปเร็วๆเดี๋ยวไปเรียนต่อในคลิปนู้นก็แล้วกันอันนี้คลิปถัดไปอีกนะครับ ต่อมาก็เป็นการเลี้ยวเบน การเลี้ยวเบนนะครับไม่ใช่เบนการเลี้ยวเบนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า diffraction นี่ก็เหมือนกันครับตัวเนี้ยตัวที่เรามาอธิบายเราใช้ว่า Huygens Principle นะครับ Huygens Principle ใช้หลักของ Professor Huygens ในการอธิบาย นะครับซึ่งก็ดูตามคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับคลิปนี้อาจารย์ขอสแกนเท่านี้ นะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็บอกให้ความรู้ที่เราต้องจดจำก็คือต้องรู้จักนะ ก็คือเมื่อไหร่ที่คลื่นเดินทางไปเจอสิ่งกีดขวางเนี่ยสิ่งพวกนี้ ตัวกลางใหม่มันก็จะสะท้อนโดยมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน นะครับแล้วก็คลื่นที่ส่งผ่านเข้าไปในตัวกลางใหม่นั้นนะมันก็จะมีความสัมพันธ์เป็นไปตามกฎของสเนลเนี่ยนะครับไซน์เซตา1ส่วนไซน์เซตา2เท่ากับ v 1ส่วน v 2เท่ากับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2เท่ากับ n 2ส่วน n 1นะครับส่วนการแทรกสอดกับการเลี้ยวเบนเนี่ยเดี๋ยวก็ไปดูในคลิปถัดๆไปโน้นนะครับคลิปนี้อาจารย์ลาไปเท่านี้สวัสดีครับ